สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเปรมดีบุญใบ
และดิฉันนางสาวจารุวรรณอุปันค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่หอพักดาวเรืองกำลังจะไปสัมภาษณ์กับคุณตาจันดีอ่อนสาครเรื่องการจักสานตะกร้าไม้ไผ่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราก็มาถึงบ้านคุณตาจันดี จะมาสอบถามเรื่องเกี่ยวกับการจักสานตะกร้าไม้ไผ่แล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะ พวกเราอยู่ที่บ้านเลขที่ 21 หมู่ 11 บ้านสงเปือย ตำบลสงเปือย อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ตาคะ คุณตาได้จักสานตะกร้าไม้ไผ่มานานเท่าไหร่แล้วคะ
ประมาณ20 ปี 25 ปี
แล้วพวกหนูอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับการจักสานตะกร้าไม้ไผ่คุณตาเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
แต่ก่อนมาก็ได้ก็ ไปเลี้ยงงัว ไปเลี้ยงงัว อยู่ตรงหน้ามีงัวประมาณอยู่สัก30 โตมาก็เลยว่าเฒ่าแก่มาแล้วกับมันเลี้ยงงัวบ่ได้ก็บ่แน่ก็เลยว่า ตัดไม้ลงมาสาน กระบุงกระตาคาน เป็นตะกร้าตะหยังก็ มาเดี๋ยวก็มันก็ ต่อมานี่ก็เลยมา มีคนมาซื้อขายไปแล้วนะบาทนี่มันมาสานดอกแต่ เทื่อละ30 20 5 6 ผืนกันขายไปต่อไปเรื่อยๆเท่าคู่มือนี่คู่มือนี่ขายคู่มือนี่เดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่ซ้ำเนี่ยมึงไปยังพุ่น มันขายว่ายังบ่ทันเบิดก็ทยอยมาเอามาเรื่อยๆพ่อใหญ่ก็บ่ได้บ่ทันได้เศร้าจักบ่ทันได้เศร้าจักเทื่อตะกาสานมานี่ ก็สานมาก็พอได้ใช้เงินนั่นก็บ่หลาย
ค่ะ
ก็ได้ ซื้อรถคันหนึ่ง คันละ 700,000 800,000นี่ล่ะ
อ๋อค่ะ
บ่ได้ขายแนวอื่น
ค่ะ
ขายก็ กระตัวกระตาอันน้อยๆเนี่ยมาสั่งสานให้เบิด
ค่ะ
เดี๋ยวหนูพ้นเอาไป ยังบ่ทันเอาเงินขึ้นมาให้อยู่กับเป็นพันสองพันอยู่
ค่ะ
แต่ว่าตะกร้าใบสั่งที่ใบยังสิครับใบละ100 นี่ล่ะ
ค่ะ
กันจะเมื่อยกับไปกินข้าวเนี่ยเอาว่าทำเอาอีกที่บอก
อ๋อแล้วอุปกรณ์ที่คุณตาทำนะเยอะไหมคะ อุปกรณ์ที่จักสานนะคะ
อุปกรณ์ที่ใช้ค่ะ
หลาย บาตั้งแต่ลูกค้ามาสั่งจะได้
ค่ะ
เอ็ดฟอย ปัดบ้านปัดนั้นก็ได้นี่อันนี้
อ๋อไม่ได้ทำแต่ตะกร้าไม้ไผ่ใช่ไหมคะต้องทำไม้กวาดอะไรด้วยอ๋อค่ะ
ได้กวาดได้ยังได้เบิด บัดเดี๋ยวตั้งแต่ลูกค้าที่มาสั่ง
อ๋อ คือทำเป็นอาชีพเลยใช่ไหมคะ
ทำจะเป็นอาชีพเพราะว่าคนแก่ไปใช้บ่ได้บาทนี่ไปเลี้ยงงัวก็บ่ได้
ค่ะ
ให้หลาน ลูกหลานไปเลี้ยงเดือนมันงัวยังอยู่17 ตัวเดี๋ยวนี้
อ๋อค่ะ
เนี่ย ทางเขานั่นเห็นว่าอยู่ป้ายอยู่หันคือออกไปมันงัวนี่
ค่ะ
มันอยู่ทางขวามือนี่ ขี่รถไปเห็นโดดเลี้ยวเข้าไปเห็นโดด
อ๋อ ค่ะ
จังไง ยังบายฟังอีกเบาจะให้เบาอียังฟังอีกบาท
คุณตาช่วยจัดสานตะกร้าไม้ไผ่ให้พวกหนูดูได้ไหมคะ
ดูได้ทำอะไรได้บทนะ
วิธีการทำขั้นตอนแรกก็คืออย่างนี้ใช่ไหมคะ
นี่ละนี่อย่างนี้ละนี่ทำตามอย่างแรกนี่ ต้น นี่ก็มาให้ทั้งซี่ไปนี่แล้วนี่มันก็บ่ได้ไว้เท่าไหร่
ค่ะ
ตาก็บ่เห็นหุงก็รอนี่ไผซ้ำเฮ็ดได้จังซี่ล่ะนี่ เขาบ่ยากหรอกซุ่มเขามาทายเรื่อยๆเขาก็มาทายซุ่มไกลๆมาทายแล้วก็ทายเอาซ้ำเอาแต่ว่าซ้ำมันนำพ่อใหญ่บ่ได้เฮ็ดจังซี่ให้หมู่เจ้าเบิ่งอีกเด้
ค่ะ
นี่มีแต่จับกระตาขึ้นให้เบิ่งนี่มันทายเอาจังซี่นี่
อ๋อ ค่ะ
จังซี่
ค่ะ
กัน คันหมู่เจ้าบ่ทายเอาบ่ได้ที่ล่ะนี่ต้องหมู่เจ้าต้อง